สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาประชาสัมพันธ์กับ channel ของผมนะครับ ซึ่ง channel ผมตอนนี้ครับเดินทางมาที่ สิบห้า Subscriber แล้ว เย้ ซึ่งเป้าหมายต่อไปของผมก็คือ ยี่สิบ sub นะครับ สำหรับ เหมือนเดิมครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูใหม่ครับผมก็กราบขอร้องนิดนึงครับ กด sub ให้ผมด้วยครับ กดตรงนี้อ่าแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมอัพต่อๆไปทุกคนจะได้ทันเม้นแรกกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีใคร <sighs> มาพิมพ์เม้นแรกหรอกครับ แต่ก็บอกไว้นะ โอเคครับสำหรับแค่นี้ผมมาประชาสัมพันธ์แค่นี้ครับ วันนี้ ไปชมคลิปกันได้เลยครับ มาทำอะไรคนเดียวตรงเนี้ย
มานั่งฟังเพลงนี่แหละ
อ๋อ นั่งฟังเพลง
รอเพื่อนตื่นแบบรอเพื่อนตื่นแล้วผมจะได้บอกเพื่อนว่าผมจะไปนอน
ฮะ เพื่อนเพื่อนตื่นแล้วไปนอน
ใช่ใช่ใช่
ขอ
บอกลาฝันดีเพราะเพราะพรุ่งนี้ผมอันนั้นต้องฉีดวัคซีนเลยต้องนอนไว
อ๋อ
ปกตินอนตีสามตีสี่
โอ้ <laughs> ดึกเอาเรื่อง
นิดนึงครับ
ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยนะจอเนี่ย
อ๋อน่าจะบักแล้ว ลองลองอีกรอบ
เสียงหายแฮะ น่าจะบั๊กเรียบร้อย
ใช่ใช่ครับ
อ่า แย่จัง
แย่มาก คุณไม่คุณไม่หาอวตารใช้หรอ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าจะใช้ตัวอะไร คิดไม่ออก
ติดตัวนี้มาอยากอยากเป็นฉลาม
แต่ชุดชุดแม่งๆนะ ฉลาม
ฉลามอยากน่ารัก
<laughs> อ๋อ two in one
ไม่รู้ดิ กับกับ ผมผมใช้ใช้ตัวนี้แล้วมันดู friendly กว่าถ้าแบบถ้าแบบไม่ไม่มีชุดอ่ะ
อ๋อ มันมันจะดูร้ายไปใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ เป็นการ mix ที่ลงตัว
ใช่ใช่ใช่ ผมชอบมากมันแบบชุด maid perfect จริงๆมันไม่
<laughs>
maid ด้วยมันเป็นโลลิต้าด้วยนะเนี่ย
อ๋อ เสียงเบาเว้ย นี่ปะ ใช่แหละ โอ้กระตุกกระตุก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 กระตุกกระตุก
แล้ว
เอ่อรู้สึกว่า มีวิธีแก้แบบว่ามันสักพักมันก็แบบกระตุกกึกแล้วมันก็หายแล้วก็ นานๆทีสักพักมันก็กระตุกมีวิธีแก้ไหม
เอ่อ ส่วนตัวปิดอวตารทุกคนก็ช่วยช่วยได้บ้าง
อ๋อปิดอวตาร
อยากอยากใครใครค่อยกด ค่อยค่อยค่อยกดโชว์อวตารเขา
อ๋อ
มันง่ายกว่า
อืมมันเป็นที่เอ่อเกมหรือว่าเป็นที่เอ่อ คอมเราไม่แรง
เกมเกมครับเกม
อ๋อ
เกมเกม
ว่าอยู่
เกม
โอเค เสียงไม่
ครับ
อ๋อ เออเสียงไม่มีหรือหูผมดับเนี่ย
อ่าไม่มีไม่มีครับอ่าแล้วแต่บางคนก็เห็นมันนี่มันเป็นจอเขา
ภาพมาอยู่นะแต่เสียงไม่มา <laughs> แย่จัง
นี่แบบคนคนทำเขาแบบไม่รู้จะแก้ไงเขาเลยเนี่ยใครรำคาญก็ได้กดกดปิดทีวีถาวรไปเลย
อ๋อ
สวัสดีครับ
ดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮะ ว้า อ๋อ โอ้เวอร์ชันนี้มัน เอาเรื่อง
อันนี้เป็น ด็อกเตอร์เดย์เอ็กกับบันดอน
โอ้เป็นการ X ที่ยิ่งใหญ่มากเอ้ยอะไรวะลืม เอ้ย
เป็นการ X ที่แบบ ทำให้ทำให้แบบแรปเปอร์โด่งดัง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ใช่ใช่
จี ที เอ ภาคไหนเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
เป็นเป็นเป็นภาคใหม่เป็นภาคภาคห้าอีโว
อ๋อ
อันนี้อันนี้ปกติอยู่ในเมืองแบบ ลอสซันโตสอันนี้เมืองเมืองทงนาเมืองเมืองทงนา
อ๋อน่าลองฮะ
เรื่องเรื่องน้ำเนินในนา
<laughs> โอ้ยกระตุก
เปิดกระจกได้ ตรงเหยียดเหยียด
อะไรนะฮะ
มันเปิดเปิดกระจกได้นะตรงนี้ต้องเหยียดเหยียด
อ่ากระจกอันไหนอะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนคนเย็นนี้ผมชอบมองกระจก นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ผมนี่ผมเหยียบอยู่นะ
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่กดมาเหยียบฝั่งนี้ มาเหยียบเหยียบฝั่งนี้
โอ้ใช่เห็นแล้ว โอเคเลย
ไม่รู้ไม่รู้เป็นไรเย็นนี้คนชอบมองกระจกกันผมก็เป็น
<laughs> เอ่ออาจจะเป็นแบบ อยากเห็นมุมมองที่สามมั้ง มุมมองที่สองสาม
โอ้อาจเป็นไปได้ได้
ใช่
ไม่ก็เล่นก็เล่นหน้าตา
<laughs> เอออาจจะใช่นะแต่ว่าดูอวตารตัวเองอะ อ่ะเฮ้ออันนี้เคยฟัง
รอบรอบนี้เป็นเอ่อ เป็นเป็นสุรพงษ์กับกับจัสตินบีเบอร์
โหคนดังแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้ได้เลยใช้ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สงสัยต้องไปลองหาฟังบ้างแล้ว
ผมก็โดนก็โดนคนในเกมป้ายยามา
อ๋อติด
ติดผมก็ฟังแนวนี้บ้างเป็นบางทีแต่แต่
อ่า
เจอแบบ มันมันเป็นกับเพลงที่ทันสมัยแบบติดติดเลย
<laughs> แล้วก็ติดติดกันมาเรื่อย
ๆใช่ ชอบชอบฟังเพลงเก่าเพลงรุ่นปู่
ๆอ๋อ ได้เลยเนี่ย สวัสดีฮะคุณเอ่อ
ส่งส่งทำไม
อันนี้ตัวอะไรครับเนี่ย
ระวังระเบิดเนาะ
นั่นนั่นสิ
ตัวอะไรอ่ะ เนี่ย
จิ้งจก
จิ้งจกเหรอ
จิ้งจก
ผมผมจิ้งจก
เอ่อผมนึกว่าเป็นเอ่อตัวที่อยู่ข้างลุงตรงนู้นอ่ะ
พี่เกียวอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
ผมเป็นญาติห่างตัวตัวนั้นนะครับ
อ๋อ
ผมเป็นญาติห่าง
สาย
เฉาห้วย
สายพันธุ์เดียวกันใช่ปะ
สุดๆห่างห่างสุดๆห่าง
ได้ไหมคะ
ไม่ห่างเลยอ่ะ
ห่างมากเลยใช่ปะ
ทำไมเสียง
ใช่
เสียงใครครับ
น้องทอยนะน้องทอยทอยเขาอยู่ข้างข้างผมทุกวันแหละ
เหรอเขาชวนชวนผมมาหาคุณด้วยแต่ว่าไม่อยากไม่อยากเข้าเพราะมันแปลก
ไม่มีทางก็ต้องขี่ผมอะ
โอ้ยให้ขี่หน่อยเถอะแมวก็อยากขี่อ่ะ
มันเป็นครับ
ว้าวว้าวว้าวคุณคือใครครับ
ผมผมคือคนผมไม่ใช่ไม่ใช่พาตัวนี้
หน้าคุณมากเลยนะ
ทำไมหน้าหน้าคุณเนี่ยจริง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 
ผมถามหน่อยได้ปะถามคำถามหน่อยได้ปะ
ได้ได้จะถามว่าเมื่อไหร่จะออกใช่ไหม
เมื่อไหร่จะเอ่อหายหายไปจากโลกนี้สักทีฮะ
ผมหาหาไม่ได้หรอครับ
ทำไมล่ะครับ
ผมเพื่อเพื่อฟัง
อ๋อทำไมเล่น
ไม่รู้รู้นะครับ
ออกออกไป
เรายอมยอมแน่ครับที่ให้ไปแบบว่ายว่ายน้ำแล้วคุณลงให้ลงไปลงน้ำไปเล่นกับธรรมนัส
อ๋อ
ผมไม่ใช่คนคนนั้นแล้วผมผมก็ไม่อยากเสกขยะเนี่ยเนี่ย
ผมไม่หานะ
เปลี่ยนเปลี่ยนดีกว่า ติดติดขยะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ย
ไม่รู้ครับเกี่ยวเกี่ยวผมมาฟัง
เดี๋ยวนะเอ้ยอันนี้เวอร์ชั่นไหนเนี่ย
เอ่ออันนี้เป็นเวอร์ชันไวโพสเพชรสุพรรณเอ็กโนมาครับ
โห
ก็เลยเป็นเป็นไวโพสมา
ได้เลย
ไม่ไม่รู้แต่ผมฟังฟังแบบแบบเข้าเข้ามา mix กับเพลงเพลงใหม่ๆแบบเพลงจับจับจ้าชอบชอบสุดๆเลย
ใช้ได้นะอ่ะเดี๋ยวนะโหยกำลังมันเลยปิดทำไมอ่ะแย่จังกำลังจะมันเลย
โทษโทษโทษกดกด
โอเคให้อภัย
แม่คนคนโมนี่เห็นปุ่มนี้แล้วรอรอตามใจกันนะ
รอบมือใช่ปะต้องต้องกดให้ได้ใช่ปะ
ใช่เป็นอะไรกันเนี่ยเป็นอะไรเป็นอะไร
VRChat มันปรับกราฟิกยังไงอ่ะพอดีเปิดหลายจอแล้วมัน lag อ่ะ
เออผมแนะนำให้ปิดอวตารคนดีกว่าปิด shader ด้วย นี่เนี่ยผมบอกต้นต้นจะช่วยได้นิดหน่อยกด E S C แล้วไปคำว่า safety ไม่ใช่ setting นะ safety ถ้าถ้าแบบแนะนำแนะนำให้ปรับเป็น normal แต่ถ้ากลัว lag มากก็คำว่า maximum เลย แต่ maximum มันจะมีข้อเสียคือมันจะไม่เห็นอวตารคนอื่นเท่าไหร่ยกยกเว้นพวกยศสูงสูงอะ
อ๋อโอเคโอเค
ลองลองปรับเป็น normal none none ก่อนก็ได้ครับมันมันลองลองว่าถ้ามันยัง lag อยู่ก็ต้องลองลอง custom ดู
พอดีเปิดหลายจอชอบเปิดเปิดหลายจอ
เปิดอะไรบ้างกับเราอ่ะ หลายจอ
อย่ารู้เลยอย่ารู้เลย
ใช่เหรอสป spoil หน่อย spoil หน่อย
อย่าอย่ารู้เลย
เหรอมันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอเหมือนจะความลับมาก
ไม่อะไรหรอกคิดไปเอง
เหรออืมปกติเป็นคนขี้สงสัยซะด้วยสิ
อย่าอย่ามองอย่างนี้
<laughs> อ้าวคุณปลาฉลามไปไหนละ
เออเขาไปไหนแล้ว
ไม่รู้ดิไม่นะเขาว่าเขารอเพื่อนเข้ามา
ไม่แล้วไม่แล้วเขาออกกลับมาแหลกมาแหลกแล้ว
โอ้แย่จัง
มันสาราใช้อัปเดตใหม่ไม่ได้ไม่ได้มาเล่นนานแล้ว
อ๋ออัปเดตใหม่เหรออัปเดตอะไรอ่ะ
พื้นพื้นที่กว้างๆก็ได้ได้ศาลาแล้วก็หญ้า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับมันอัปเดต
นึกว่าจะอัปเดตเอ่อลุงอีกคนนึงมาตั้งข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากได้ได้ไหมผมบอกบอกคนทำแบบนี้ให้
ๆได้แล้วจะได้จะได้คู่กันอ่ะ
ลุงลุงลุงที่อ้วนอ้วน
ผมสอนปรับไป
ใช่ลุงอ้วนๆได้ผลไว้ที่เขาสอนปรับ
ว้าวคุณหลามพวกกลับมาพวกเน็ตเน็ตดูดีก็หายแหลกอีกแล้วเฮ้ยคุณตัวน้ำตาการแหลก
อะไรผมบอก
อ้าวคุณหลามไปไหนละ อ๋ออยู่นี่เอง แล้วผลผลงานอัลบั้มนี่แหละคุณหลาม
เออ ต้นต้นคนครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรของใคร
อ๋อแต่ว่าภาพพื้นหลังนี่ เยี่ยมไปเลยนะ
ทำไมพี่ผมไม่ได้ยินอ่ะ
น่าจะบั๊กแล้วแหละ
เพลงแอบบอกว่า
ดูแล้วน่าจะอยู่เอ่อ
เบาๆอ่ะ
เอ่อ
คันหลังคันหลังมันไม่สนิท
ไม่รู้อ่ะ <laughs> น่าจะ ใช่แล้วมั้ง
ดีขึ้นเยอะเลย ปิดปิดอวตารดีขึ้นเยอะ
อ่าฮะ โอ้ นี่มัน
อะไรอะไรอ่ะ
รูปพจน์กับคุณมาเหมือนเดิม
อ๋อทองทองเส้นใหญ่มาก โอ้เอาเอาทองมาหนุนแขนอีกขอ
เขารวยรวยมากเขาคือเศรษฐี
เพลง เพลงสมัยเก่า
ผมฟังฟังเพลงไพเราะ
ผมกำลังย้อนเวลา
เก้าศูนย์ไม่ว่านะแปดแปด
ฮะเอาดูว่าดูว่าเออเพลงเก้าสิบไม่ใช่เหรอ เออ ลึกกว่าที่คิด
เดี๋ยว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 ร่างอะไรไม่ได้ไม่ได้ดู
อ่า
สวัสดีครับ พี่ทำพี่ทำอะไรกัน
เป็นอวตารวะหนึ่ง
เสียงใครอ่ะ
เป็นอวตารที่น่ารักที่สุดในโลก
ผมเองผมเองผมเอง นี่ไงนี่ไงผมเป็นแดนเซอร์เพลงอยู่
อืม ไม่โอเคเลยนะ
โอเคมันอาจจะดู
เฮ้ยผมชอบอ่ะ
เออ มันมันอาจจะทำให้ใครหลายคนใจเกเร
รู้สึกว่าโอ้โห
เดี๋ยวนะไดโนเสาร์ ไม่นะน้องไดโนเสาร์
ทำไมทำไมไดโนเสาร์ไม่อยู่ตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยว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  เป็นดาวอะไรเนี่ย
อ่า เขาอารมณ์ดีแหละ
ทำไมเขาต้องยิ้มอย่างนั้น ไปไปดีกว่าพวกใจใจเลยเลย
ฮะ ไม่ใช่แล้วนะ
เออเออหายหายแล้วเปิดเพลงดีวะ
ขอสไปเดอร์แมนเวอร์ชันอะไรเนี่ย
ทำไมข้างหน้ามันล้นออกมานะว่า
เขาอาจ
สไปเดอร์แมนเวอร์ชันติดติดแมคโดนัล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จะกักตัวที่บ้านนานไปหน่อย
ความใจเกเรไปตรงนั้นหนึ่งเดี๋ยวกลับมานะ
เฮียเขาวิ่งหนีผมเลยอ่ะแค่ผมเล่นตัวเนี้ย
ก็ก็ก็อาจจะใช่นะรูปร่างมันไม่แบบ ยังไงล่ะ
ออกจะน่ารัก
<laughs> นี่ถามเขาสิ เนี่ยเขามาพอดีเลย
พอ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 เดี๋ยวกลับร่างเดิมกัน
<laughs> บางคนอาจจะเอ่อคิดว่า
เล่นปั่นสวัสดีครับคุณโยนะอ่านถูกปะวะ อย่ากด delete นะกดอะไรก็ได้พอละ
ผมผมไม่ได้ยินเสียงเลยอะ
กด delete ทีวีผมทิ้งนะ
อ่าทำไมผมไม่ได้ยินเสียงครับเนี่ย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ผมผมบอกแค่ว่าอย่ากดอย่ากดรอบแล้ววันนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กด
มันมันผมหลอนหลอนแล้วใครเดินใครเดินใกล้ทีวีผมจะทักทุกคนทุกคนละ
เอ่อคุณหลามฮะ